อืมโอ้โห เรียบร้อยครับ หมายเดียว <laughs> สระน้ำนะครับผม ติดแล้ว ติดแล้ว ช่อนสระน้ำ นะครับกัดยักษ์ยางแก้คันนะครับผมสี ตัวนี้ใช้สีเทานะครับผม ปลาช่อนสระน้ำ ไม่ใหญ่มากครับผม ก็มาลองหมายดูนะครับผม ช่อนสระน้ำก็น้ำไม่ยุบเลยนะครับผม เหมือนเดิมแต่หมายสวย อ่ะโอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับยักษ์ยางแก้คันครับผมสุดยอดมากๆครับ ตัวนี้ตัวเล็กอยู่นะครับผมเดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับ อืม